เราทำสื่ออะไรบ้าง
ชื่อช่องสาวใหม่นะคะ
เชียงของทีวีจะเป็นเพจ
เป็น YouTube เนาะ
ครับ
ก็ใช้ว่าเป็นบ่าวเมืองหลวง ลาวไทยแต่ก่อนก็มีความพัวพันกันมาแต่กี้โดยเฉพาะ
อืม
ตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าเรายังไม่ใช่สื่อที่เป็นสื่อมืออาชีพ
จะไปแบบร่วมกันอะไรเนี่ยถ่ายถ่ายร่วมกันได้อย่างแบบมีคุณภาพมากกว่านี้อะค่ะ <chuckles>
อา ครับผม สวัสดีครับ ตั้มบรรเจิดหงจักรครับ วันนี้อยู่กับสื่อลุ่มโขง สื่อสามเชียงในวันที่โขงเปลี่ยนแปลง วันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ วันนี้อยู่กับอีกสามเสียงจาก New Gen สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สบายดั
ับ
บ
ี
อยู่กับสามประเทศเลยมีประเทศไทยนะครับ
ครับ
ประเทศลาว สปปลาวนะครับ แล้วก็ประเทศเมียนมา
โดย
ถ้าสปปลาวนี้สวัสดีต้องพูดยังไงครับ
สบายดี
สบายดีนะครับ สบายดีครับ แล้วก็เชียงตุงล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี <laughs> แต่ว่าเราคุ้นชินกับคำคำของหลวงพระบางเนาะ พูดถึงหลวงพระบาง
โดย
บริบทของหลวงพระบางในพื้นที่ของกู๊ด ชื่อกู๊ดนะฮะ
โดย
กู๊ดเป็นยังไงบ้าง
สำหรับหลวงพระบางก็หลายๆคนก็จะรู้จักกันดีว่าในนามเป็นเมือง slow life เนาะ เป็นเมืองที่ อ่า ค่อนข้างที่จะ เอิ้นว่าเป็นเมืองน้อยๆ แต่ว่า อ่า บริบทการนำใช้ชีวิตของผู้คนนั้นก็จะแบบ อ่า บ่ บ่รีบร้อนบ่ฟ้าว
ครับ
แบบคล้ายๆเขาเจ้าก็ให้ฉายาว่าเป็นเมืองที่แบบ slow life ก็คือไปแล้วใช้ชีวิตช้าๆอยู่ที่นั่น
รีแลกซ์ รีแลกซ์อย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่านี่แหละ ย่างแบบเบิ่ง อ่า ตาม พอเด่นๆสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า สถาปัตยกรรมเนาะที่ที่มีความผสมผสานระหว่างลาวกับอาณานิคมแบบฝรั่งเศสซี้นะ
ครับ
ที่ว่าในสมัยก่อน แล้วก็เป็นวัดวาอารามอันเก่าแก่ที่ว่ามีหลากหลายบ่อนที่ว่าให้เราสามารถที่จะย่างเลาะชมเมืองหลวงพระบางได้แบบเพลิดเพลิน โดย แล้วก็ขึ้นไปที่พระธาตุภูชีเพื่ออาศัยเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติ อ่า รอบเมืองหลวงพระบางได้แบบสามร้อยหกสิบองศา
อืม เห็นทั้งเมืองเลย
แม่น แล้ว แล้วก็จะเห็นแบบมีแม่น้ำคองที่ไหลผ่าน
ครับ
หลวงพระบาง แล้วก็มีแม่น้ำคานที่ ที่ไหล อ่า อ้อมตัวเมืองแล้วก็มา มาปองใส่กันหรือว่ามาเชื่อม เชื่อมจอดกัน
อื
โดย
ม ขอลัดเลาะล่องโขงทวนกระแสน้ำมาที่เชียงตุงก่อนนะครับ
ได้
เดี๋ยวเราเป็นคนบ้านไกล
เหมือนจะแวะ
เดี๋ยวเราเอาไว้สุดท้าย
เหมือน จะแวะอ๋อครับโอเค
ขอผ่านมาก่อนนะฮะเชียงตุงบริบทที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับ
ก็บริบทนะคะก็คืออ่าบ้านเมืองก็จะเป็นแอ่งกระทะนะคะแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีเก้าหนองเจ็ดเชียงสิบสองประตู
โอ
เวงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
้ ความหมายของแต่ละคำที่พูดออกมานี่
อืม
ใช่
หมายถึงอะไรบ้างครับ
เอ่อหมายถึงมันจะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเอ่อเจ็ดเชียงก็คือที่น้ำไม่ท่วมอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
คือจะมี <laughs> ก็ก็เล่าประวัติไม่ค่อยจะนั่นเนาะค่ะแล้วก็มันจะมีแล้วก็สิบสองประตูคือจะมีสิบสองประตูในเวียงอะค่ะที่มีเป็นประตูประตูอะค่ะแต่
ครับ ประตูเมืองใช่ไหมฮะอืม
ประตูเมืองใช่ค่ะแต่ปัจจุบันเนี้ยคือไม่ค่อยมีแล้วมีแค่แบบประตูเดียวคือประตูป่าแดงค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ็ดเชียงเนาะ เก้าหนองใช่ไหมคะก็จะมีหนองค่ะเก้าหนองอย่างเช่นหนองตุ้งหนองตุงที่กว้างๆอะค่ะ
ครับ ครับ
หนองตุ้งแล้วก็หนองแค่หนองอะไร <laughs> มีมีอยู่เก้าหนองค่ะแต่ปัจจุบันนี้แค่เหลือแค่หนองเดียว
ครับผม เหลือแค่หนองเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ
เชียงของล่ะครับ เพื่อนบ้านของเราซึ่งอยู่ไกลมาก
ครับผม ก็เชียงของนะครับก็อยู่ในอ่าเป็นเมืองหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเนาะเป็นเมืองเรียกว่าเมืองพรมแดนขอบประเทศเลยครับผมที่มาของคำว่าเชียงของเนี่ยเชียงก็เรารู้อยู่แล้วว่าเมืองเนาะแล้วก็ของเนี่ยก็คือน้ำโขงนั่นเองใช่ครับ
ครับ ครับ น้ำ อ๋อ น้ำโขงน้ำของ
ใช่บ้านบ้านเราก็จะฮ้องว่าน้ำของครับผมเชียงของก็คือเมืองแห่งแม่น้ำโขงนั่นแหละครับผม
เดี๋ยวที่เชียงตุงเรียกน้ำของว่าอะไรครับ
น้ำโขง
น้ำโขง อันนี้ก็น้ำของเหมือนกัน
น้ำคองคือกันโดย
ใช่ใช่
อืม
อืม
ใช่ครับผมก็ก็จะเป็นเมืองที่อยู่ติดพรมแดนกับทางประเทศลาวที่เชียงของอะนะครับตรงข้ามก็จะเป็นเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วครับผมก็บริบทของเมืองก็จะเป็นเมืองลักษณะของเมืองหน้าด่านครับผมก็จะมีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจแต่จริงๆแล้วเรามีความสำคัญมากกว่านั้นในเชิงของวัฒนธรรมระบบนิเวศด้วยวัฒนธรรมเรามีวัฒนธรรมของอ่าชาติพันธุ์ที่หลากหลายมากในตรงนั้นก็คือมีทั้งเก้าชาติพันธุ์เลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าลองโยงใยกันดีๆผมคิดว่าเดี๋ยวเราคุยกันก็อาจจะเจอ
อาจจะเจออะไร
เพื่อนๆใช่รากเดียวกัน
อาจจะเป็นญาติกันก็ได้
ใช่
<laughs> ทีนี้อยากจะให้แต่ละท่านนะครับ ช่วยพูดออกมาสักหน่อยหนึ่งว่า ในพื้นที่ที่เราอยู่อะครับ บริบทมันต่างกันเนาะ แล้วเราเป็นคนทำสื่อในแต่ละพื้นที่เราทำสื่ออะไรบ้าง
โดย
เดี๋ยวอาจจะเริ่มที่ทางเชียงตุงก่อนก็ได้
ค่ะก็อาจะทำสื่อเกี่ยวกับอ่าค้นหาประวัติศาสตร์ที่คนเชียงตุงไม่ค่อยรู้แบบเนี้ยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับอ่าอ่าการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ความดั้งเดิมของเชียงตุงแบบเนี้ยค่ะ
อุ้ยอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจเหมือนกันเนาะ
อืม
ถัดมาเลยครับ
ครับผมของเราเชียงของก็จะเป็นเรียกตัวเองว่าเป็นสื่ออ่าสื่อมวลชนในพื้นที่สื่อจากประชาชนเสียงของประชาชนเพื่อประชาชนครับผมก็จะทุกเรื่องแหละในเชียงของทั้งในเรื่องของแบบท่องเที่ยวเศรษฐกิจอ่าการเมืองต่างๆครับผมก็เราจะเป็นสื่อกลางในการเล่าเรื่องของเมืองครับผม
ครับ
อืม
หลวงพระบางล่ะครับ
โดย หลวงพระบางคือแบบนามส่วนตัวอ่าของข้อยเองก็เป็นคนที่ว่ามักเกี่ยวกับการถ่ายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมอ่าหรือว่าเป็นแบบงานประเพณีที่ว่าเกิดขึ้นอยู่หลวงพระบางซี้นะก็จะมักไปเก็บบรรยากาศมาเฮ็ดเป็นวิดีโอไฮไลต์อิหยังต่างๆที่เอาลงตามเพจบ่หรือว่าตามอ่าช่องของตัวเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นเป็นเชิงการท่องเที่ยวอ่าแล้วก็มีประวัติศาสตร์ร่วมนำเพราะว่าหลวงพระบางนี่เป็นอ่าหนึ่งในเมืองที่เขาเอิ้นว่าแต่ก่อนก็เป็นอ่าราชอาณาจักรเนาะอ่าในสมัยก่อนแต่กี้มันก็จะมีประวัติศาสตร์ต่างๆที่ว่าบางคนก็ยังบ่รู้ซี้นะแล้วเราก็ต้องไปซอกไปค้นหาเองแล้วก็ออกมาเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้ว่าอ่าอยู่หลวงพระบางนี่มันมีประวัติศาสตร์หยังแด่ที่ว่าคนรุ่นใหม่ยังบ่ทันรู้เพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็เป็นคนมักมักเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วนะเรื่องประวัติศาสตร์รู้สึกว่ายิ่งค้นหาก็ก็คือ
ครับ
ທີ່ເຄີຍເຮັດຜ່ານມາກໍຄືແບບຄັນປະຫວັດສາດເນີ້ຍ ຢູ່ຫຼວງພະບາງມັນກໍມີຫຼາຍຢ່າງທີ່ມີຄວາມເຊື່ອມໂຍງລະຫວ່າງລາວໄທຢູ່ໄດ໋ ອ່າ ຊີ້ນະເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ວ່າ ອໍ ລາວໄທແຕ່ກ່ອນກໍມີຄວາມພົວພັນກັນມາແຕ່ກີ້ ໂດຍ ສະເພາະຫຼວງພະບາງເຮົາບໍ່ຊີ້ນະ ມັນກໍ ຈະໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮັບຮູ້ໄປໃນຕົວ ແລ້ວກໍທຸກຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງ ອ່າ ຄລິບຂອງເຮົາຊີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິໄດ້ຮູ້ໄປນຳ
อืม ครับ ครับ
ໂດຍ
Channel ที่เราใช้สื่อสารทุกวันนี้ใช้
ອືມ
Channel ชื่อว่าอะไรบ้างครับ
ອ່າ ຄືຂອງອັນຂ້ອຍເອງກໍໃສ່ວ່າເປັນ YouTube ເນາະ
ครับ
ກໍໃສ່ວ່າເປັນບ່າວເມືອງຫຼວງ
บ่าว
ເມືອງຫຼວງ
เมือง บ่าวเมืองหลวง
ໂດຍ ອັນຄຳວ່າເມືອງຫຼວງເນີ້ຍ ຄືມັນຈະເປັນຄຳເວົ້າແບບທ້ອງຖິ່ນ ທີ່ຄົນຫຼວງພະບາງມັກຈະເວົ້າກັນ ເຊັ່ນຕົວຢ່າງວ່າເວລາຊິໄປໃສຊີ້ນະ ອ່າ ເຈົ້າຊິໄປໃສ ບາງຄົນກໍຈະບອກ ອໍ ຊິໄປເມືອງຫຼວງເດີ້ຊີ້ ຄັນຖ້າວ່າໄປເມືອງຫຼວງກໍຮູ້ເລີຍວ່າເອົາໄປ ຫຼວງພະບາງ
ครับ อ๋อเป็นเมืองหลวงพระบาง แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเมืองหลวงก็คือเมืองเวียงจันทน์นี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะอืม
ไม่ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ເພາະ ວ່າ ອ່າ ເມືອງຫຼວງຄ້າຍໆແບບເປັນ ເປັນຊື່ເອີ້ນນາມໃນແບບສັ້ນໆ ແຕ່ໃຫ້ເຂົ້າໃຈກັນຊີ້ນະ ອ່າ
ครับ คนในพื้นที่เขาจะรู้กันนะ
ແມ່ນ ກໍ ເລີຍວ່າໃສ່ເປັນບ່າວເມືອງຫຼວງ
ครับ
ໂດຍ
ทาง ทางสกอตล่ะครับ
ครับผมของเราก็จะมีถ้าที่เป็นสื่อสาธารณะก็จะใช้เชียงของทีวีจะเป็นเพจแล้วก็ใน YouTube จะตรงๆเลยว่าเชียงของแล้วก็จะมีอีก part หนึ่งก็คือจะเป็นส่งเสริมท่องเที่ยวแต่นี้ก็คืออาจจะไม่ได้มีแค่เชียงของก็คือเป็นช่องส่วนตัวด้วยก็คือไม่ว่างกำลังเที่ยวทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจเลยครับ
โอ้
ອືມ
ชื่อน่าสนใจไม่ว่างกำลังเที่ยว
ครับ
เดี๋ยวขอขึ้น status หน่อยนึงนะ
<laughs> ใช่
ทางใหม่ล่ะครับ
ก็ชื่อช่องสาวใหม่นะคะสาวใหม่เชียงตุงชื่อตัวเองเลยค่ะ
ชื่อตัวเองเลย
แล้วก็ทางเพจเนาะก็คือสาวใหม่พายิอ่าสาวใหม่พายิ้มค่ะ
ผายิ้ ມ
<laughs> แล้วก็ทาง TikTok อะไรต่างๆแบบนี้ก็ใหม่
ทั้งสามท่านถ้าเกิดเราพูดถึงเนาะคือ New Gen เนาะเป็นคนรุ่นใหม่ที่
ອືມ
ตื่นตัวเนาะในเรื่องของการทำสื่ออยากจะถามสักหน่อยหนึ่งว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราผลักดันตัวเองกลายมาเป็น Content Creator มันเริ่มมาจากอะไร
ອືມ
เอาพี่สกอตก่อนเลยก็ได้
ได้ครับผม
ອ່າ
จุดเริ่มต้นของผมจริงๆก็คือเราเป็นคนชอบถ่ายทอดเรื่องราวพื้นฐานเลยเราชอบเที่ยว
ครับ
เราชอบเที่ยวเราไปเที่ยวแต่ละที่เราก็ชอบถ่ายรูปชอบมาเขียนเป็นบทความชอบถ่ายวิดีโอมาตัดต่อเราก็ได้เรียนรู้ทักษะจากความชอบของเราจนวันหนึ่งเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเราก็ได้เห็นความงามของบ้านเราได้เห็นทรัพยากรของบ้านเรา
อืม
ที่ก่อนหน้านี้ที่เราอยู่เนี่ยเราเราอาจจะมอง
ไม่รู้เลยเออไม่อืม
มองไม่เห็นแบบนั้นแต่พอเราออกไปข้างนอกไปเห็นเรื่องราวไปเห็นความสวยงามของข้างนอกแล้วเรากลับมาบ้านเราเฮ้ยเชียงของก็สวยเหมือนกันนี่หว่ามันมีมุมมองมิติที่เราสามารถเล่าเรื่องได้
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะอยู่ที่นี่โดยที่มีความสุขเราก็ต้องทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยอ่ามีความสุขไปด้วยแล้วก็มีรายได้สังคมน่าอยู่ไปด้วยเราเลยเริ่มทำสื่อสาธารณะของพื้นที่ก็คือเชียงของทีวีแล้วก็เริ่มบอกเล่าเรื่องราวของอำเภอเชียงของในทุกๆมิติผ่านมุมมองของภาพถ่ายงานวิดีโองานเขียนของเราแล้วก็ได้รวบรวมเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่มาร่วมกันสร้างสรรค์ด้วยครับผม
ครับ
ອືມ
ทางกู๊ดล่ะครับ
โดยอ่าสำหรับตัวของข้อยเองเนาะก่อนที่ว่าจะเริ่มมาเป็น ยูทูบเบอร์แท้ๆเนาะก็ที่จริงก่อนหน้าก็จะเฮ็ดงานเกี่ยวกับเรื่อง filmmaker อยู่แล้วเนาะโดยส่วนตัวก็เป็น filmmaker แด่สร้างอันรูปเงาสั้นแล้วก็ถ่ายทำทางสารคดีทางอ่าวิดีโอท่องเที่ยวทั่วไปหั้นแหละแต่มามื้อมื้อหนึ่งมันกลับคิดว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราก็ได้สร้างสรรค์สื่อหลายๆประเภทอยู่แล้ว แต่ยังบ่ทันมีอิหยังที่เป็นตัวตัวเองหั้นนะบ่มีอิหยังที่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ในโซเชียลเทื่อ
อ๋อ
ก็เลยอยากเป็นการอยากเป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งว่าอันคันซั้นเราก็ทดลองเฮ็ดเบิ่งดูว่าความสามารถเราส่ำนี้น่ะมันน่าจะไปได้อยู่แหละซี้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เฮ็ดได้อยู่แล้วซี้นะ
แรกๆทำรู้สึกยังไงบ้าง
ทำอิฐมันก็ยากเนาะคันว่าก็คือคือยากเลยคันถ้าก้าวเข้ามาฮอดจุดนี้มันยากญ้อนว่าทำอิฐเราเฮ็ดเราก็ยังบ่ทันรู้กลุ่มคนเบิ่งเทื่อ
อืม
เราบ่รู้กลุ่มเป้าหมายเราเทื่อเดะเราจะเฮ็ดหลายๆคอนเทนต์เพื่อซอกหาตัวตัวตัวตนตัวเองถึงแม้นว่าว่าเรารู้ว่าเรามักด้านนี้อยู่แต่บางทีเราเฮ็ดลงไปกลุ่มเป้าหมายเขาเจ้าบ่มักเบิ่งแต่เราก็ยังบ่รู้ว่าแล้วสุดท้ายเขาเจ้ามักเบิ่งหยังแท้มันก็เลยเป็นการต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วมันก็อาจจะมีเวลาเราใช้เวลาอยู่พอสมควรเนาะก่อนที่จะจับจุดตัวเองได้ว่าอ่าสุดท้ายตัวเองมันมาสายแบบอ่าแบบสายท่องเที่ยวอ่าวัฒนธรรมไปแล้วซี้นะมันก็จะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าใช้เวลาในการสร้างตัวตนนี่ก็หลายเดือนอยู่พอสมควรกว่าสิมาฮอดอันจุดนี้ได้หั้นนะโดย
ครับ ครับ ใหม่เชียงตุงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อีกอย่างก็คือชอบถ่ายคลิปด้วย ชอบท่องเที่ยวด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือแล้วก็ชอบทางแบบอ่าประวัติศาสตร์นะคะ ที่คนเชียงตุงเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อน อย่างเช่นตัวตัวใหม่เองก็ไม่เคยรู้นะคะว่าความเป็นมายังไง แล้วก็ความสัมพันธ์ประเทศไทยกับเชียงตุงเนี่ยมันเป็นยังไงแบบเนี้ยค่ะ ก็ไม่เคยรู้ก็จนแบบว่าค้นหาต่างๆแบบเนี้ยค่ะ จนได้รู้แล้วก็ได้มาเผยแพร่ในเชียงตุง แล้วก็ทำให้คนเชียงตุงอ่ะได้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม แอบถามทั้งสามคนเลยได้ไหมฮะ follower เยอะไหมฮะตอนนี้ ขิงกัน <laughs> ให้ขิงกันในห้องนี้เลย
ตอนนี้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 คือคือข้อยก็เริ่มที่จริงข้าก็เริ่มต้นเนี่ยเนาะ
เมื่อกี้ถามถามกัน
ครับ
เพราะว่าที่จริงก็สร้าง account หรือว่าเปิดช่องมาก็ประมาณสองพันสิบเก้าแหละแต่ช่วงนั้นมันก็ยังคงร่องรอยอยู่
ครับ อา
<laughs> อัปคลิปอัปแด่บ่อัปแน่ซี้นะมันก็เลยแบบปะไปช่วงเวลาดนแล้วก็ข้าก็มาเริ่มต้นจริงๆจังๆในแท้ประมาณ เจ็ดแปด เดือน เจ็ดแปดเดือนก็ผู้ติดตามตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สองหมื่นสามพัน กว่า
เจ็ดแปดเดือน
โอ
คน้ติดตามโดยเจ็ดแปดเดือน
เยอะ เยอะ เยอะพอควรเลยนะ
โดย
ใครให้สูงกว่านี้อีกไหมฮะ มีไหมฮะ
นี่น่าจะสูงสุดอันนี้น่าจะสูงสุด
ใหม่เท่าไหร่
ค่ะ ประมาณ เก้าหมื่นกว่าค่ะ
โอ้ ศาสตราจารย์
<laughs> คงไม่ใช่กันนั้นนะ
ต้องเรียกว่าศาสตราจารย์ แล้วทางเชียงของทีวีล่ะครับ
ครับก็ถ้าจะอย่างช่องช่องหนึ่งก็จะหมื่นสามอย่างหนึ่งก็หมื่นเอ็ด
อืม แต่ว่าเรา
นะ
เนาะ
สื่อสารแค่คนในพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลักกับคนที่
แม่น
ครับ
สนใจพื้นที่เรา
แต่ว่าประเด็นที่ทั้งสามคนพูดออกมานี่ก็คือมันเริ่มต้นมาจากตัวเองเนาะ
แม่น
ที่อยากจะเอาไปสื่อสารในพื้นที่เนาะ
แม่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสนใจที่เราอยากจะพูดออกไป
แม่น
แต่ละคนนี่คือยอด follower นี่สูงมาก แต่ว่าต้องยกให้ศาสตราจารย์นะ
ครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นค่ะ
จะแสนแล้ว
เก้าหมื่น กว่า
อ่า
อนาคตก็จะเพิ่มสูงอีก ต้องเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ก็ เรื่อยๆค่ะ
ต้องไปเกาะเขาละ
คือคือ
อาจจะต้องแนะนำให้ทราบหน่อยนะ
ต้องไปเกาะเขา
คือ
ว่าทำยังไงดี
ละ
คือเราจะอธิบายจังซี่เนาะคืออันที่ว่ายอด follow ยอดคนติดตามน่ะบางทีก็คือของเราหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
อืม
เก้าหมื่นกว่าก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าก่อนที่เราจะได้มาฮอดขนาดนี้นะอ่าเราจะบ่ได้เบิ่งแล้วบางบางบางท่านอาจจะยอด follow หลายกว่าเราเขาจะก็ว่าเอ้ยแต่หมื่นสองหมื่นก็ออกมาเว้าซี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ที่จริงคือทุกยอด sub ของเราบ่ว่าจะน้อยจะหลายนี่พวกเราแบบดีใจหมดเลยเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าคนเนาะ
ใช่ๆ
จักกี่เป็นพันคนหรือว่าล้านคนเนี่ยเขาเจ้ามาติดตามเราส่ำนี้ถือว่าแบบมันภูมิใจหลายแล้วหั้นนะโดย
ครับ
เคยเคยรู้สึกแบบทำคอนเทนต์ไปโพสต์ไปอะไรต่างๆเนาะใน channel ของตัวเองเนาะแล้วก็ไปเห็นคอมเมนต์หรือว่าไปเห็นอะไรที่เป็นลบๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
มีมีหลายเนาะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> เคยร้องไห้เลยค่ะ
เออ
อืม
<chuckles> เคยท้อ
เออ
เคยอะไร เคยไม่แบบ อ่า ไม่อยากจะทำแล้ว อะไรแบบนี้ มีค่ะ
อืม
แล้วเราแล้วเราจัดการยังไง
ก็คือข้ามผ่านน่ะค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องไปสนใจที่เขาพูดไม่ดีกับเราอะไร เขาก็ไม่รู้จักเรา เราไม่รู้จักเขา อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือข้ามผ่านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ อ่า นำความคิดเห็นดีๆ คำแนะนำจากพี่ๆเนาะมาปรับปรุง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
เราเราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะเราเราเราจะมีความคิดที่เป็นของตัวเองสูงเนาะ
แม่น
<laughs> ทีนี้อยากอยากจะอยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาเราลงไปทำคอนเทนต์หรือว่าลงไปทำเนื้อหาแต่ละแต่ละคนเนี่ย
โดย
มองอะไรเป็นหลัก
อืมคือคือสำหรับตัวของข้อยเองนี้เกิดมาจากการที่ข้อยเป็นคนสนใจเรื่องนั้นก่อนอ่าเป็นคนสนใจเรื่องนั้นเพราะว่าเวลาที่เราเฮ็ดหยังที่ว่าถ้าเราสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเวลาที่เราเฮ็ดเวียกน่ะ
อืม
มันจะเต็มที่ความหมายว่าเออข้อยอยากรู้เรื่องนี้ข้อยก็ต้องไปถ่ายแม่นบ่ข้อยก็ต้องไปซอกหาข้อมูลข้อยก็ต้องออกไปอั่นนอกสถานที่อ่าเริ่มจากมาที่เราต้องอยากรู้เรื่องนั้นก่อนแล้วเราจึงลงไปถ่ายทำส่วนเวลาเรามาถ่ายทอดลงช่องอะคนคนเบิ่งเขาเจ้าจะมักบ่มักเป็นอีกตึมเรื่องหนึ่งแต่ส่วนใหญ่คันถ้าว่าเขาเจ้ามักตัวตนของเราน่ะเราสิเฮ็ดคลิปอ่าประเภทใดเราลงสิเขาเจ้าก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเบิ่งให้เราซี้นะซึ่งยกตัวอย่างอ่าง่ายๆถ้าอยากรู้ก็คือเวลาที่เราอัปคลิปลงคืออย่างที่ไมค์บอกเนาะสิ่งใดที่บ่ดีสิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเฮ็ดแล้วมันยังบ่ work ซี้เราก็เอาตามคอมเมนต์ที่เขาเจ้าคอมเมนต์มาแล้วเราก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดย
ครับของผมก็จะสอง part เนาะ part ไอไอเพจท่องเที่ยวไอช่องท่องเที่ยวก็จะเป็นในเรื่องของส่วนตัวเราละความชอบเรา
ครับ
การออกไปเดินทางของเรา แต่ใน part อีก part หนึ่งที่เป็นสื่อสาธารณะของพื้นที่ก็คือเชียงของทีวี อันนี้เราต้องดูประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับคนในพื้นที่ทั้งเรื่องที่คนในพื้นที่กำลังสนใจ
อืม
แล้วก็เรื่องที่เป็นประเด็นใหม่ เรื่องที่เขาควรจะรู้ เรื่องที่เขาควรจะเตรียมตัว
ครับ
ครับผม แล้วก็รวมไปถึงการส่งเสริม ส่งเสริมพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักเป็นช่องทางเรานิยามตัวเองว่าเราเป็นประตูบานหนึ่ง เราไม่ใช่ประตูบานใหญ่แต่เราคือประตูบานหนึ่งที่จะเปิดออกมาแล้วให้คนข้างนอกได้เห็นพื้นที่ของเรา
อืม
แล้วก็ให้คนรู้จักเราแล้วก็เดินทางเข้ามารวมถึงอีกหนึ่งความตั้งใจของเราคือกลุ่มคนที่ต้องระหกระเหินไปอยู่ที่อื่น เราพยายามสร้างพื้นที่ของเราให้ยกระดับทั้งสังคมและเศรษฐกิจ ให้เขาสามารถกลับเข้ามาแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเองได้เหมือนเดิม
แล้วทางเชียงตุงอะฮะ
อ่าทางเชียงตุงนะคะ ก็คือใหม่ก็อยากจะเผยแพร่เนาะให้ทุกคนรู้นะคะว่าชาวไทยขืนเนี่ยเป็นมายังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีอะไรเป็นจุดเด่นของในเชียงตุงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนาะอ่ารู้ว่าเชียงตุงเป็นชนเผ่าอะไรแล้วก็
อืม
คือส่วนมากก็จะเป็นสาวไทยขืนเนาะไม่ค่อยมีอ่าคนรู้จักสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนอกจากแบบจะมีสื่อไทยหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าครีเอเตอร์เนาะไปถ่ายทำอะไรที่เชียงตุงเนี่ยถึงจะมีคนรู้จักมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
คือส่วนมากไม่ค่อยมีคนเข้าถึงแล้วก็หาอะไรเอ่อถ่ายทำอะไรต่างๆ แบบนี้ไม่ค่อยมีอะค่ะ
ครับ แต่เท่าที่สังเกตเท่าที่นั่งฟังทั้งสามทั้งสามทั้งสามท่านพูดก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกันก็คือในเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งวัฒนธรรมแต่มันลุ่มน้ำโขงเนาะ
อ่า
โดย
วัฒนธรรมค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะอย่างเอาง่ายๆในเรื่องของสงกรานต์เออ
โดย
มีไหมฮะทั้งสามที่นี้มีเหมือนกันไหม
มีเหมือนกันค่ะ
เราไทยเรามีอยู่แล้ว
<laughs> มีอยู่แล้วนะ
มีแน่นอนแต่
มีค่ะ
ทางนี้ทางนี้มีไหม
ว่า แต่ว่า
มีค่ะ แต่ว่าทางเชียงตุงก็จะมีพิเศษการแกะ
อืม
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแห่แกนกองอะค่ะ
แห่แกนกอง
อืม
ที่เชียง
อ่ะอันนี้คืออะไรฮะ
อ่า ที่ทุกคนยังไม่เคยรู้เนาะก็คือเขาจะมีกองเนาะก็คือตีแบบเป็นวันเป็นคืนเลยอะตีตลอดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื ม
แล้วก็จะมีแบบว่าสังขารนะคะ
ครับ
เขาก็จะมีดูตำนานอะไรก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีสังขารว่าอ่าขี่อะไรแบบเนี้ยค่ะอ่าสังขารก็เหมือนเทวรูปเทวราแบบนี้ค่ะ
อืม
ครับ
ขี่
อืม
เหมือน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 
พญานาคอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เหมือน
อื
เหมือนเหมือนเหมือนใช่ใช่
ที่ไทยเนาะที่ลาวที่ลาวเหมือนกัน
อ่า
ใช่
ไหมฮะ
ๆๆๆที่หลวงพระบางคือกัน
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ที่เราก็แบบนี้ใช่ใช่
ที่หลวงพระบางนี่ก็คือหลวงพระบางเขาจะเอิ้นว่าเป็นบุญปีใหม่ลาวเนาะบุญปี
อ๋อ
ครับ
อืม
ใหม่ลาวก็ประเพณีก็ถือว่าสมมุติว่าก่อนก่อนหน้าสิฮอดมื้อเพราะว่าลิ้นก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบไปเนาะสิบฮอดประมาณวันที่สิบหกวันที่สิบก็จะเป็นการเปิดตลาดนัดอ่าลงตลาดนัดสิบเอ็ด สิบสองก็จะเป็นการประกวดนางสังขาร
อ่า
นางสังขารที่ไทยก็เอิ้นนางสงกรานต์นั่นแหละเนาะเพื่อเพื่อคัดเอาเจ็ดนางสาวที่เป็นลูกสาวของพญากบิลพรหมหั้นนะที่มามาเป็นตัวแทนที่ว่าในปีใดที่ว่าถึกถึกสัตว์เรียกถึกพาหนะอ่าตัวอย่างว่าปีนี้ถึกถึกครุฑสิเนาะ
นางสงกรานต์ อ่า
อืม
อ่าผู้ที่ได้ที่หนึ่งก็จะเป็นตัวแทนให้ลูกสาวพญากบิลพรหมที่ว่าเป็นเทพธิดาในของประจำของปีนั้นอ่าเพื่อเป็นการอันนำเอาเศียรของพ่อคือพญากบิลพรหมหั้นอ่านำเอาไปหดส่งบ่สิเนาะอ่าก็จะเป็นแบบมีประเพณีการอ่าเลาะลาดลงตบพระธาตุทรายที่ดอนทรายมงคลอยู่ที่กลางคลองทางฝั่งเมืองจอมเพชรสิเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมกันลิ้นอยู่หั้นพร้อมแล้วก็มื้อต่อมาวันที่สิบสี่ก็เป็นการแห่วอ แห่วอบางคนมักจะเข้าใจผิดว่าแห่วอแห่นางสังขารอันเดียวที่จริงบ่แม่นเนาะแห่วอก็คือวอของพระสงฆ์เนาะนางสังขารแห่นางสังขารก็จะเป็นอีกหนึ่งขบวนหนึ่งที่เพิ่นเอามาเสริมใส่ซึ่งมันจะบ่แม่นอันเดียวกันอ่านางสังขารครับเพิ่นอ่าคันถ้ามาแต่ก่อนนี้มันจะมีแต่แห่วอได้แห่พระสงฆ์เพื่อให้ประชาชนได้มีการหดสรงพระแต่ว่าการที่เอานางสังขารมาเพื่อเพิ่นแบบมาเสริมใส่ให้มีสีสัน
อื ม เพิ่มเพิ่มสีสันอืม
แม่นอ่านางสังขารเข้ามาก็สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็จะแห่ก็คือสิบสี่จะแห่จากวัดธาตุน้อยไปวัดเชียงทองสิบหกก็จะแห่จากทางอ่าวัดเชียงทองมาวัดธาตุน้อยประมาณนี้แหละภายในขบวนก็จะเฮ็ดหลายๆอย่างโดย
ทางเชียงของนะประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้
<laughs> คือทั้งสองที่พูดสรุปจบไปแล้ว
<laughs> ประมาณนี้ใช่ก็คือเราก็จะเรียกว่าอ่าปีใหม่เมืองเนาะปีใหม่เมืองที่บ้านเราก็จะมี
อืม
บรรยากาศประมาณนี้แหละก็มี
อืม
เออ
ตักบาตรมีอ่าขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทรายใช่ไหมมี
อ่า
ใช่
รดน้ำดำหัวมีสรงน้ำพระอะไรเงี้ยครับ
เออ
เพราะวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำของส่วนใหญ่มันก็ใกล้
แล้วก็ ครับ
ใกล้เคียงกันเนาะ
เคียงกันเออ
ก็มี
แล้วก็
บางอย่างก็คือกัน
อ่านางสังขารมีอะไร
เออการเดินทางมันก็แค่น้ำโขงขั้นอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเชียงตุงเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปลึกอีกหน่อยนึงใช่ไหม
แม่นแม่น
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> อีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากจะ ชวนให้ลองช่วยกันนึกหน่อยได้ไหมฮะ
ฮะฮะ
<laughs> นอกจากสงกรานต์แล้วเนี่ยมันมีอะไรอีก
ได้ได้ อ่าประเพณีบ่
อ่า
อ่าอย่างเช่นว่าอ่าแข่งขันที่หลวงพระบางเอิ้นว่าแข่งขันอันเป็นการช่วงเหือเนาะ ช่วงเหือหรือว่าแข่งเรือยาว
แข่ง แข่งเรือยาว
อ่าช่วงเหือ
มีมีมี
ไม่
อ่า
ที่ที่เชียงตุง
เชียงตุงไม่มีค่ะจะมีก็ที่เชียงเชียงลาบค่ะมีการแข่ง
อ่างั้น
อืม
กัน
แสดงว่าประเพณีมันก็เคลื่อนเคลื่อนไปแบบนี้เลยเนาะ
ฮะฮะ ตามตามความกว้างของแม่น้ำหรือเปล่า
อืม
เออ
อืมใช่
แต่เชียงตุ
<laughs>
ค่ะ
งที่บอกว่าเชียงตุงไม่มีแม่น้ำกว้างๆใหญ่ๆใช่ไหม
ไม่มีค่ะจะมีแม่น้ำแต่เป็นหนองตุงจะเป็นหนองตุงแค่นั้นเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีการแข่งเรือที่หนองตุงนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยคือหายไป
อ่า
หายไปแล้ว
แล้วใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าคือสมมุติว่าเป็นอาหารการกินซี้เนาะคิดว่าทางสามเสียงเอาน่ะมันน่าจะมีคือ
เออเออเออ
อืม
กันเนาะอ่าเช่นคือหลวง
น่าจะมีคือกัน
ใช่ค่ะ
พระบางเขาเอิ้นว่าเป็นไข่แผ่นซี้ อ่าหลวงพระบางเอิ้นว่าเป็นไข่แผ่นแต่ทางเชียงของเอิ้นหยังเกาะ
อ่าอ่า
อ่าก็คือสาหร่ายแม่น้ำโขงใช่ไหมฮ้องว่าไก่ครับไก่
อ่าแม่น
ไก่
ไข่กับไก่
อ่า
ไข่กับไก่
<laughs> ขยับตัวอักษรมานิดหนึ่ง
อ๋อ
อ่าแล้วทางเชียงตุงเราเด้
ทางนี้เนี่ยมีไหม
ทางนี้ก็จะมีแบบอ่า ข้าวซอยน้อยข้าวซอยน้ำจ๋างลูกชิ้น
อ่า
อ่า
ทุบอะไรต่างๆแบบเนี้ย
มี
มีสาหร่ายไหม
มีสาหร่ายที่เป็นไข่กับไก่มีใช่ไหม
อ๋อสาสาหร่ายแห้งมีค่ะใช่ค่ะฮะ
เอิ้นว่าจั่งใด เอิ้น
มาจากไหนใช่ไหม
เรียกเรียกว่าอะไร
อ่า
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าเตาแห้ง
เตา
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 แห้ง
เตา
<laughs>
แห้ง
อ่าอ่า
เตาแห้งค่ะ
อ่าแล้วก็จะเป็นแบบที่จริงมันก็เป็นอาหารประเภทเดียว
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ต่างแต่ว่า
ใช่
ต่างภาษาต่างเรียกอืม
แต่ละบ่อนจะเอิ้นชื่อแตกต่างกัน
เออชื่อมันแค่แตกต่างกันไป
ใช่
แม่น
เฉยๆเนาะ
ใช่ใช่
แม่นแม่น
แล้วทีนี้ถ้าเกิดในอนาคต
อือฮึ
ในอนาคตที่สามเชียงอย่างเราเนาะแต่ว่าเรามองแค่สามเชียงก่อนเนาะแต่ว่า อนาคตต่อๆไปมันอาจจะขยายมากกว่าสาม
ขยายอืม
โดย
เชียงเนาะ
ครับ
อือฮึ
เราอยากจะให้ทั้งสามคนเนาะลองลองช่วยกันวางแผนหน่อยนึงว่า สิ่งไหนดีที่เราจะใช้มาเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกัน
อืมเอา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 ทางเชียง
อืม
โอเค
ของก่อน
เชียงของก่อน
ผม ผมนะฮะก็ก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมีมีมีสิ่งที่เชื่อมโยงถึงกัน
ครับ
ก็คือแม่น้ำ
ครับ
ถึงแม้ทางอ่าเชียงตุงจะจะไม่ได้อยู่แม่น้ำโขงโดยตรง แต่ว่าแม่น้ำสาขาของเชียงตุงแม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำขืน
เออแม่น้ำ
ก็ไหลลง
ก็ไหล
ไหลลงแม่น้ำโขงกัน
แม่น้ำโขงใช่ไหมอ่านะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นสายใยผ่านแม่น้ำโขงผ่านวัฒนธรรมประเพณีเหมือนกัน และอีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าโซนโซนของพวกเราก็น่าจะประสบเหมือนกันก็คือเรื่องของสภาพอากาศก็คือในเรื่องของพวกระบบนิเวศที่มันเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้มันเป็นปัญหา
พวกพี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ รวมถึงน้ำที่ขึ้นลงไม่เป็นไปตามฤดูกาลแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมองว่าเราน่าจะมีสองส่วน
ครับ
ประเด็นเบากับประเด็นหนัก ประเด็นเบาผมรู้สึกว่าที่เข้าถึงกันได้ง่ายเลยเมื่อกี้เราทั้งสามคนทำเหมือนกันเลยก็คือ
ค่ะ
ชอบท่องเที่ยวชอบสื่อสารเรื่องการท่องเที่ยววิถีชีวิตวัฒนธรรม
แม่น
ประวัติศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
เรามาแลกเปลี่ยนกันไหมอย่างเงี้ยเราเราพากันไป collab กันไหมอะไรเงี้ยเอ้ยวันนี้
เป็น
ไปร่วมถ่ายที่
ทำตัวเป็นไกด์ไปด้วยเลย
อ่าฮะแล้วก็อาจจะถ้ามันความร่วมมือมันมันมันโตขึ้นจนสามารถที่จะสร้างเครือข่ายองค์กรที่มันแชร์
ได้ได้
ครับ
องค์ความรู้กันได้ในอนาคตเนี้ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ในทั้งประเด็นเรื่องของข่าวสารเอง
ครับ
ครับผมรวมถึงเรื่องของสิ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์
ครับ
อ่าจากกลุ่มนี้เราหวังไงหวังกับ follower
เก้าหมื่นนะฮะเก้าหมื่น
เราก็อาจจะแบบเออขอประชาสัมพันธ์แบบนี้เขาจะของอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สองท่านมีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
คือ กับมีความคิดเห็นเดียวกับทางอ่าทางเพิ่นนี่เนาะก็คือว่าส่วนใหญ่คันถ้าว่ามันสิไปกันได้หรือว่าสามารถที่จะ collab กันได้ง่าย
ครับ
ก็คือน่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมเพราะว่ารู้สึกว่าทางสามเชียงเฮาน่ะมันมีหลายอย่างที่คล้ายกันอ่ะคือตัวอย่างว่า
ใกล้เคียง อืม
เชียงตุงนี่ข้าวซอยหลวงพระบางก็มีข้าวซอย
อ่า
ก็มีคือกันอ่า
อ่ามันก็ ข้าวซอยคือกันอ่ะสมมุติสินะก็อาจจะเป็นแบบประมาณว่าไปอ่าท่องเที่ยวเชียงตุงและวัฒนธรรมกัน อีหยังใดที่มีความคือกันและอีหยังที่มันแตกต่างกันสินะก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นคือเชียงของเช่นเดียวกันสิมีหยังที่คือกันหยังที่แตกต่างกัน
ครับ
ครับ
ต่างเฮียนฮู้ไปนำกันสินะ
ใหม่ฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นประโยชน์มากๆเลยที่จะแบบอ่าร่วมมือแล้วก็ทำอ่าคอน collab ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แม่น
ผมว่าอีกสำคัญหนึ่งอย่างหนึ่งคือตอนนี้เรานั่งคุยกันรู้เรื่อง
อ่า
อ่าง่ายตรงนี้
ง่ายง่ายตรงนี้คุยกันตรงนี้อาจจะไปต่อยอดกันในอนาคตทิ้งท้ายสุดท้ายครับผม
ที่ ใช่ ครับ
ทั้ง สาม คนเลยฮะ เรามองอนาคตของสื่อของคนรุ่นใหม่อย่างเราฮะ เรามองไปถึงไหนกันบ้าง
อืมสำหรับอันโตของข้อยเองเนาะข้อยคิดว่าทุกมื้อนี้สื่อมีเดียเนี่ยมันมันเป็นอีหยังที่ในยุคนี้ที่คาดบ่ได้แท้ๆเนาะแล้วก็สื่อมีเดียมันสามารถพาให้คนเฮาได้รู้จักกันง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็การที่ว่าจะร่วมมือกัน อนาคตต่อหน้าเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่บ่ยากเลย
ครับ
ด้วยความที่ว่าคือลาวคือไทยใช่เนาะหลายๆอย่างที่มัน บางอย่างคือภาษาซี้นะบ่ต้อง translate กันก็เข้าใจ
อาก็เข้าใจ
อ่า
อ่าแม่นเข้าใจกันง่ายขึ้นการสื่อสารหลักๆมันต้องมาจากการสื่อสารกันก่อน
เลย ครับ
ถ้าได้สื่อสารกันเข้าใจง่ายขึ้นการร่วมมือทางด้านสื่ออิหยังต่างๆคิดว่ามันจะบ่ยากเนาะโดย
อืมก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น
แม่น
ทางเชียงของล่ะครับ
ในมุมมองของผมผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเราเข้าถึงสื่อได้ง่ายทั้งในฐานะผู้ที่รับสารและเป็นผู้ส่งสารเองครับผมทีนี้เนี่ยพอมันมีเยอะเข้าเนี่ยอ่าเราเราเราจะเห็นได้แล้วว่าสื่อไหนที่เป็นสื่อคุณภาพความจริงมันก็ตัดสินด้วยด้วยด้วยผู้คนแหละ
อืม
ผู้คนก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเอ้ยอันนี้ดีก็ติดตามไม่ติดตามตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าเรายังไม่ใช่สื่อที่เป็นสื่อมืออาชีพแต่เราเป็นสื่อท้องถิ่น
ครับ
สื่อที่บอกเล่าเรื่องราวในพื้นที่ท้องถิ่นทีเนี้ยผมรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้มาเจอในพื้นที่นี้เวทีนี้สื่อลุ่มน้ำโขงครับผมเราได้แลกเปลี่ยนเราได้เห็นมุมมองที่เราจะขยับเติบโตขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งทั้งการที่ว่าได้ร่วมมือร่วมงานกับพี่ๆ
ครับ
ทางไทย พี บี เอส เองทางมพะเยาเองรวมถึงเพื่อนๆจากอีกสองเชียงครับผมคิดว่าตอนเนี้ยเราเนี่ยการที่เรามีพื้นที่ตรงเนี้ยมันสามารถพัฒนาศักยภาพให้กับสื่อชุมชนสื่อที่
ครับ ครับ อืม
ไม่ได้มีเขาเรียกว่าทรัพยากร
ครับ
ที่มากอะไรเพียงแต่ว่าเรามีเครือข่ายที่สามารถจะเชื่อมโยงถึงการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันผมคิดว่าในอนาคตการที่มีพื้นที่แบบนี้ครับจะช่วยยกระดับให้กับสื่อชุมชนได้ก็ต้องขอบคุณเวทีนี้ด้วย
ครับ เชียงสุดท้ายครับ
ค่ะ ก็ในมุมมองของใหม่นะคะ ก็คือปัจจุบันนี้เนาะคือมีสื่อสารอะไรเยอะแยะมากมาย สามารถแบบติดต่อกันง่าย แล้วก็สามารถแบบทำอ่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรร่วมกันง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปพัฒนาในช่องของเราหรือว่าใน คือจะไปแบบร่วมกันอะไรเนี่ยถ่ายถ่ายร่วมกันได้อย่างแบบมีคุณภาพมากกว่านี้อะค่ะ <chuckles> ค่ะ
อา ครับผม ครับ นี่ก็เป็น สาม เสียงนะครับ จาก สาม เชียง สาม เชียงถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะมองว่ามันเป็นแค่พื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดมีการประสานพลังอาจจะกลายเป็น สาม เชียงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต แล้วก็อาจจะมีการขยายตัวเพิ่มมากกว่า สาม เชียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Local Move อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok พิมพ์ว่า Local Move นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ